สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตผลการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2023-2024 หลังแข่งขันในสัปดาห์ที่ 4 เสร็จสิ้นไปนะคะ คืนวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 ค่ะ ลูตันทาวน์แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 1-2 ลูตันทาวน์ได้ประตูจากแมตต์แอนเดอร์เซนในนาทีที่ 90+2 นะคะ ในขณะที่เวสต์แฮมได้ 2 ประตูจากจารอดโบเว่นในนาทีที่ 37 และเคิร์ตซูมาในนาทีที่ 85 ข้ามไปดูกันที่วันเสาร์ที่ 2 กันยายน 2566 ค่ะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 นะคะ เชฟฟิลด์ได้ประตูจากคาเมรอน อาร์เชอร์ในนาทีที่ 33 และจากการทำเข้าประตูตัวเองของจอร์แดนพิกฟอร์ดในนาทีที่ 45+3 ในขณะที่เอเวอร์ตันค่ะได้ 2 ประตูจากอับดุลไลดูกูเร่ในนาทีที่ 14 และอาร์นาลดันจูมาในนาทีที่ 55 ค่ะ ไปดูเกมคู่ที่น่าสนใจกันนะคะ ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าเปิดบ้านรับเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม คู่นี้ 5 นัดหลังสุดเรือใบชนะรวดค่ะ แต่ว่าในเกมนี้ยังขาดจอมทัพอย่างเควินเดอบรอยที่บาดเจ็บนะคะ ส่วนดาวเตะรายอื่นยังอยู่กันครบ ด้านเจ้าสัวน้อยฟูแล่มก่อนเตะเนี่ยเป็นทีมอันดับที่ 12 ของตารางค่ะ เกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกไปเสมออาร์เซนอล2-2 โดยที่มีผู้เล่นน้อยกว่าอีกด้วยนะคะ ครึ่งแรกนาทีที่ 31 ค่ะ เออร์ลิงฮาแลนด์ตวัดบอลให้ฮูเลียน อาวาเรส วิ่งเข้ามาแปตุงตาข่ายให้แมนซิตี้ออกนำไปก่อน 1-0 นาทีที่ 33 ทีมเยือนนั้นเอาคืนแบบทันควันเลยนะคะ จากจังหวะเตะมุม บอลโด่งมาหน้าประตูค่ะ เอเดซอนนายทวารเรือใบเนี่ยปัดมาเข้าเท้าของทีมรีม ยิงจ่อๆเข้าไปให้ฟูแล่มตีเสมอเป็น 1-1 นาทีที่ 45+5 ช่วงทดเวลา นาทีสุดท้ายเลยนะคะ เรือใบสีฟ้าได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากการขึ้นโหม่งเดี่ยวๆของนาธานอาเก้ทำให้แมนซิตี้ขึ้นนำฟูแล่มอีกครั้งค่ะ2-1 แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 59 เจ้าบ้านมาได้ประตูหนีห่างไปอีกนะคะ จากการที่เออร์ลิงฮาแลนด์ได้บอลหลุดทะลุเข้าไปยิงเรียดเข้าไปให้แมนซิตี้หนีห่าง3-1 นาที 70 ค่ะซิตี้มาได้ประตูเพิ่มจากจุดโทษนะคะ โดยเออร์ลิงฮาแลนด์รับหน้าที่สังหารเข้าไปให้แมนซิตี้นำขาดฟูแล่มเป็น 4-1 นาที 90+6 เรือใบสีฟ้าเจ้าบ้านเนี่ยได้ประตูปิดท้ายจากเออร์ลิงฮาแลนด์ค่ะทำให้แมนซิตี้ชนะฟูแล่มไป 5-1 และเกมนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ก็ทำแฮตทริกได้อีกด้วยค่ะ ในขณะที่เชลซีแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 0-1 ค่ะ โดยฟอเรสต์ได้ประตูจากแอนโทนี อีแลงกาในนาทีที่ 48 เบอร์ลี่แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ไป 2-5 นะคะ เบอร์ลี่ได้ประตูจากไลฟอสเตอร์นาทีที่ 4 จอช บราวฮิลในนาทีที่ 90+4 ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะได้ประตูจากซนฮึงมินในนาทีที่ 16 นาทีที่ 63 และนาทีที่ 66 และทางด้านของคริสเตียนโรเมโรนาทีที่ 45+2 รวมทั้งเจมส์แมดดิสันในนาทีที่ 54 เบรนท์ฟอร์ดค่ะเสมอกับบอร์นมัธ2-2 เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากมาทิอัสเยนเซนนาทีที่ 7 ไบรอันเอมเบลโมนาทีที่ 90+3 ส่วนบอร์นมัธได้ประตูจากโดมินิกโชลังเก้ในนาทีที่ 30 และเดวิดบรูคในนาทีที่ 77 ไปดูอีกคู่ที่น่าสนใจที่สนาม Amex Community Stadium นะคะ นกนางนวลไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เจ้าถิ่นเริ่มต้นฤดูกาลยอดเยี่ยมเลยค่ะ แต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมไป1-3 ทางด้านนิวคาสเซิลแพ้มา 2 เกมรวดนะคะ ล่าสุดคือแพ้ให้กับลิเวอร์พูล ครึ่งแรกนาทีที่ 27 รูปเกมสูสีค่ะ เจ้าบ้านเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำจากอีแวนเฟอร์กูสันนะคะ ยิงเข้าไปให้ไบรตันขึ้นนำนิวคาสเซิล1-0 แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 65 ค่ะ เจ้าถิ่นหนีห่างไป2-0 จากอีแวนเฟอร์กูสันลากเข้าเขตโทษก่อนที่จะยิงเข้าไป นาทีที่ 70 ค่ะ เป็นแฮตทริกของอีแวนเฟอร์กูสันนะคะกองหน้าดาวรุ่งในวัย 18 ปีจากไอร์แลนด์ กดประตูที่ 3 ในจังหวะที่ลากเข้าไปในเขตโทษแล้วก็ยิงเต็มข้อค่ะ บอลเนี่ยไปฉลับกองหลังนิวคาสเซิลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะคะทำให้ไบรตันหนีห่างไปเป็น3-0 นาทีที่ 90+2 ทีมเยือนมาได้ประตูตีไข่แตกจากคัลลัมวิลสันนักเตะตัวสำรองที่ลงมาในครึ่งหลังค่ะ สกอร์เนี่ยขยับไปเป็น3-1 แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะคะ นกนางนวลไบรตันชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปได้3-1 ค่ะ ไปดูผลการแข่งขันคืนวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 นะคะ หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า เริ่มเกมแค่ 3 นาทีค่ะลิเวอร์พูลได้ประตูนำเร็วจากจังหวะลูกเตะมุมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะคะที่เปิดบอลเข้ามาแล้วก็เป็นโดมินิกโซบอสไลค่ะยิงเข้าประตูไปให้หงส์แดงนำไปก่อน1-0 นาทีที่ 22 ดาวินนูเยสยิงไปชนเสานะคะแล้วก็กระดอนมาโดนตัวของแมตตี้แคชนักเตะทีมเยือนเข้าประตูตัวเองไปทำให้เจ้าบ้านเนี่ยหนีไปเป็น 2-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังนาทีที่ 55 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงเข้าประตูให้ลิเวอร์พูลนะคะนำไปเป็น3-0 และจบ 90 นาทีค่ะลิเวอร์พูลคว้า 3 คะแนนได้สำเร็จนะคะจากการที่เอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าไปได้3-0 อีกหนึ่งคู่ค่ะคริสตัลพาเลซชนะวูฟแฮมตันไป3-2 นะคะโดยคริสตัลพาเลซได้ประตูจากออสซอนเอดัวนาทีที่ 56 และ 84 รวมทั้งเอเบเรชีเอเซนาทีที่ 78 ด้านวูฟแฮมตันได้ประตูจากวางฮีชานในนาทีที่ 65 นะคะและมาเทอุสกุนย่านาทีที่ 90+6 ไปดูเกมบิ๊กแมตช์กันนะคะสำหรับคืนวันอาทิตย์อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มิเกลอาร์เตต้ากุนซือเจ้าบ้านเนี่ยจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 นะคะหน้าเป้าเป็นเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียทำเกมรุกร่วมกับบูกาโยชาก้า มาตินโอเดกาและกาเบรียลมาติเนลลี่นะคะ ในขณะที่ทางด้านทีมเยือนเอริกเทนฮากวางหมากมาในแผน 4-2-3-1 เช่นกันค่ะ ใช้หน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาลทำเกมรุกร่วมกับอันโตนีบรูโน่ เฟร์นันเดสและทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดนะคะ ครึ่งแรกนาทีที่ 27 เป็นทางด้านของแมนยูได้ประตูขึ้นนำจากมาคัสแรชฟอร์ดค่ะ ได้ลากตัดเข้าไปแล้วก็ยิงด้วยขวานะคะ เข้าประตูไปส่งผลให้ปีศาจแดงนำก่อน 1-0 แต่ว่าถัดมายังไม่ถึงนาทีแล้วค่ะอาร์เซนอลก็สามารถตามตีเสมอได้แบบทันควันจากจังหวะที่กาเบรียลมาติเนลลี่ไหลบอลมาทางกลับซ้าย ให้มาตินโอเดกาดค่ะตวัดยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไปนะคะทำให้สกอร์เนี่ยขยับมาเท่ากันที่1-1 ครึ่งหลังค่ะแมนยูเกือบได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 89 จากจังหวะที่คาเซมิโร่จ่ายทะลุช่องมาให้อเลฮันโดร กานาโชหลุดเข้าไปยิงด้วยขวา แต่ว่าโดน VAR ได้ริบประตูคืนนะคะ ในช่วงนาทีที่ 90+6 อาร์เซนอลพลิกขึ้นนำจากลูกเตะมุมฝั่งขวาค่ะบูกาโยชาก้าเปิดเสาไกลให้ดีแคลนไรซ์พักอกแล้วยิงด้วยขวาฉลับจอห์นนี่อีแวนส์เปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะคะช่วยให้อาร์เซนอลแซงนำเป็น2-1 และต่อเนื่องด้วยนาทีที่ 90+11 ค่ะเจ้าบ้านเนี่ยมาบวกลูก 3 เพิ่มได้อีกนะคะจากจังหวะที่ฟาบิโอ วิเอราจ่ายทะลุช่องมาให้กาเบรียลเชซุสยิงด้วยขวาเจาะๆเข้าไปค่ะทำให้จบเกมอาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้3-1 ไปดูตารางคะแนนกันนะคะสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 สถานการณ์ล่าสุดเลยค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้นำเป็นจ่าฝูงนะคะลงแข่งขัน 4 นัดชนะรวดทั้ง 4 นัดมี 12 แต้มเต็มค่ะอันดับ 2 ท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับที่ 3 ลิเวอร์พูลอันดับที่ 4 เวสต์แฮมยูไนเต็ดและอันดับที่ 5 อาร์เซนอลลงแข่งขันกันไปทีมละ 4 นัดค่ะชนะ 3 แล้วก็เสมอ 1 นะคะมีอยู่ทีมละ 10 แต้มในขณะที่อันดับ 6 ไบรตันมี 9 แต้มค่ะอันดับที่ 7 คริสตัลพาเลซ 7 แต้มอันดับที่ 8 เบรนท์ฟอร์ดนะคะอันดับที่ 9 นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ 10 แอสตันวิลล่าและอันดับที่ 11 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทีมละ 6 แต้มอันดับที่ 12 เชลซีกับอันดับที่ 13 ฟูลแลมเนี่ยมี 4 แต้มเท่ากันนะคะ ในขณะที่อันดับที่ 14 นิวคาสเซิลอันดับที่ 15 วูฟแฮมตันมี 3 แต้มเท่ากันและบอร์นมัธอันดับที่ 16 ค่ะมี 2 แต้มในขณะที่อันดับ 17 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและอันดับ 18 เอเวอร์ตันเนี่ยมีทีมละ 1 แต้มส่วนทางด้านของลูตันทาวน์และเบอร์ลี่ตอนนี้ยังไม่มีแต้มค่ะ มาอัปเดต 5 อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดฤดูกาล 2023-2024 นัดที่ 4 สัปดาห์ที่ 4 เสร็จสิ้นไปนะคะ ปรากฏว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นำมาเป็นอันดับที่ 1 ค่ะ ยิงไป 6 ประตู ส่วนอีแวนเฟอร์กูสันจากไบรตันและไบรอันเอมเบอร์โมจากเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำไปคนละ 4 ประตูไตโวอโวนิยีจากนอตติงแฮมฟอเรสต์และจารอดโบเวนจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดทำไปคนละ 3 ประตู ดู 5 อันดับจอมแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 กันบ้างนะคะ ฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ คาอุรุมิโตมะจากไบรตัน และเปโดรเนโตจากวูฟแฮมตัน รวมไปถึงเจมส์วอร์ดพราวส์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดทำไปคนละ 3 ครั้ง ทางด้านแซดอริเยจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ค่ะ แอสซิสต์ไป 2 ครั้ง และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-24 หลังเสร็จสิ้นนัดที่ 4 สัปดาห์ที่ 4 ไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโว ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษและลีกอื่นๆได้ผ่านทางช่องทาง Sportbar News Channel ค่ะ